เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โจอี้ ภูวศิษฐ์ นักร้องสุดฮอต เจ้าพ่อเพลงฮิต หนึ่งร้อย ล้านวิว ได้เข้าพิธีบวชเพื่อทดแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ ที่วัดโพธิ์ศรีพุทธิคุณ หมากยาง เกาะแก้ว จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิด พร้อมได้รับฉายาทางธรรมว่า สิริจันโท แปลว่า ผู้มีสิริดุจพระจันทร์ ทางพระโจอี้ ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โจอี้ พี ดับเบิลยู เอส ว่า มากล่าวมาบอกเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามอาตมาบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าอาตมาบวชอยู่ ฉายาอาตมาคือสิริจันโท ณ ที่นี้อาตมาขอขมากรรมจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยล่วงเกินและวาจาใจก็ดี หรือการกระทำก็ดี รวมถึงโยมๆทั้งหลายด้วยครับ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งถึงทุกๆท่านด้วยเถิด ทางสำนักข่าว NEWSPLUS เองก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระโจอี้ด้วยนะคะ